สวัสดีครับพี่น้อง ห่างหายมาโดนครับพี่น้อง บ่ว่างครับ มัวแต่ก่อสร้างอยู่พี่น้อง เฮ็ดกำแพงเฮือนเจ้าของแหน่ เฮ็ดเฮือนให้เอื้อยแหน่ครับ เลยบ่มีเวลาลงคลิปพี่น้อง บ่มีเวลาไปหากินเลยครับ มื้อนี้เลยมาหาเก็บบักหอยเชอรี่พี่น้อง เก็บเอาไว้ใส่เบ็ดมื้ออื่นครับ คันได้หลายก็เอาไว้กินเจ้าของนำแหละพี่น้อง ไปครับพี่น้อง หาเลาะเบิ่งนำผมครับ สิพอได้บ่ครับ ลูกน้องก็แล่นมานำพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ หน่วยกำลังงามเลยพี่น้อง มีอีกบ่ครับ เลาะหานำผมไปเรื่อยๆ นะพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆ แล้วครับ นี่นำพี่น้อง หน่วยหน่อยพี่น้อง พอดีแล้วครับ เอาไปใส่เบ็ดแล้วครับ หน่วยส่ำนี่ เอาไปใส่เบ็ดมื้ออื่นพี่น้อง หน่วยใหญ่พี่น้อง โอ้ ใหญ่แฮงครับ สะสมไปเรื่อยๆ แล้วครับ ลูกปลาก็หลายแฮงพี่น้องครับ นี่ครับ อีกหน่วยหนึ่งครับ หอยเชอรี่อยู่ทดอยู่ฝายนี่ มีแต่ตัวอ้วนๆ เลยครับพี่น้อง มีแต่อ้วนๆ ใหญ่ๆ เลยครับ อู้ นี่นำพี่น้อง มันยังบ่ทันขึ้นครับ ยังอยู่ใต้น้ำอยู่ครับ พู้นอีกพี่น้อง นี่นำครับ ก็เห็นเรื่อยๆ อยู่พี่น้อง เขาเจ้าก็หาเลาะเก็บคือกันละพี่น้อง เก็บประจำอยู่ครับ ลางคนก็ไปหาเก็บไปขายเด้ครับ มาเป็นรถเป็นรถเลยพี่น้อง ขี่เรือเก็บ เอาไปขายทางใดบ่ครับ ได้เป็นกระสอบปุ๋ยพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเลาะหาทางพู้นครับ หม่องนี้มันสุดเลยครับ ไปครับ ไปครับพี่น้อง เปิดกล้องบ่ทันพี่น้องว่าหั่น ปลาค่อตัวใหญ่แฮงครับ อุ้ย พู้นพี่น้อง พู้น อยู่ทางพู้นครับ อุ้ย สามตัวเลยพี่น้องว่าหั่น นี่มันมาเล่นน้ำตื้นๆ หม่องนี้แล้วครับพี่น้อง โอ้ เห็นหม่องแล้วพี่น้อง เห็นหม่องใส่เบ็ดแล้วครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก่อน เสียดายเปิดกล้องบ่ทันพี่น้อง ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลย ไปครับ หาบักหอยเชอรี่พี่น้อง เห็นปลาก็เฮ็ดหยังมันบ่ได้ดอกพี่น้อง บ่ได้เอาหยังมานี่ เอามาแต่คุครับ ใส่บักหอยเชอรี่ ได้หน่วยหนึ่งแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ มาเก็บอยู่นี่ มื้ออื่นก็มาหาใส่เบ็ดอยู่นี่แล้วครับพี่น้อง พูนครับพี่น้อง ปลา พูนครับ ทางพูนครับ ปลาค่อครับ โอ้ย ฮู้จังซี่เอาฉมวกมานำแล้วพี่น้อง เห็นหลายตัวอยู่ครับ โอ้ย เสียดายแม่ นี่มันมาเล่นมั่งนี่แล้วครับพี่น้อง มั่งหัน น้ำตื้นๆ นี่แหละ ได้แล้วครับ ไปพี่น้อง ย่างเลาะไปเรื่อยๆ แล้วครับ ไปครับ นี่อีกหน่วยหนึ่งพี่น้อง ก็เริ่มได้แน่แล้วพี่น้องครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแหน่ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแหน่ เห็นฮอดเต่านำพี่น้องว่าหั่น คือบ่มีเนาะ คือสิได้เมือแล้วครับพี่น้อง มันบ่ค่อยมีครับ หม่องทางหน้าฝายหว่างหั่นนะครับพี่น้อง พอได้เก็บแน่ อยู่นี่เงียบเลยครับ ย่างมาเห็นสองสามโตครับ นี่ละพี่น้อง หมายใส่เบ็ดครับ ย่างมารถเลยครับพี่น้อง พอเลยครับ สรุปผลงานให้พี่น้องเบิ่งครับ พอได้อยู่พี่น้อง ปลาค่อตัวหว่างหั้นบ่เห็นมาอีกเลยพี่น้อง นี่เห็นแต่ตัวน้อยครับ โอ้ ตัวใหญ่เห็นอยู่พี่น้อง ปาด มาเฮ็ดตื่นบ่อนพี่น้อง ขาว อุ้ย ยังอยู่อยู่บ่พี่น้อง ใส่ละครับ ไปแล้วพี่น้อง ไปเลยครับ หมามันมาโดดใส่พอดีพี่น้อง ไปครับ สรุปผลงานครับพี่น้อง นี่ละครับ ได้พอกินอยู่พี่น้อง ใส่เบ็ดนำ กินเจ้าของนำแล้วครับ นี่ครับ ถือว่าได้อยู่พี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ เมือก่อนครับ หิวข้าวแล้วครับ <laughs> ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับ ไปพี่น้อง เมือครับ สวัสดีครับ